สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวชุดที่ผมเอาไว้ออกงานสงกรานต์แล้วกัน ก็คือช่วงนี้ก็สงกรานต์แล้วครับ ผมก็เลยเตรียมลำโพงเพื่อว่าจะไว้ฟังช่วงสงกรานต์โดยผมเตรียมไว้แค่สองตู้เท่านั้นแหละ โดยเป็นตู้ที่ผมประกอบเองนะครับแน่สิบสองนิ้ว นี่แล้วก็ อีกตู้หนึ่งซึ่งจะเป็นดอก เอช เค สองนิ้วครับสี่ดอก ตัวนี้ผมจะมาทำเป็นเสียงกลางครับ เหมือนเป็นพวกลำโพงคอรัม <laughs> ก็คือตู้นี้มันอาจจะได้เบสเบสหนักไปหน่อย แต่ว่ากลางมันจะไม่ค่อยเยอะครับ ผมก็เลยจะเอาตู้นี้มาช่วยในเรื่องเสียงกลางครับ โดยวิธีการต่อผมจะต่อให้มันดังพร้อมกันสองตัวนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์เราต้องมีอุปกรณ์เสริมอยู่ ที่จะทำให้มันดังสองตัวก็คือตัวนี้ครับ มันเป็นตัวที่เป็นแบบว่า รับสัญญาณเสียงบลูทูธเข้ามาครับ รับสัญญาณเสียงบลูทูธเข้ามา พอมันรับมาเสร็จแล้วก็ มันจะ คือเราต้อง ต้องเอาสัญญาณเสียงอนาล็อกอะเสียงหูฟังอะมาเสียบอันนี้ แล้วก็จะต้อง เชื่อมต่อบลูทูธ อันนี้กับนี้นะครับ ก็ A กับ B A ก็ไปตู้หนึ่ง B ก็ไปอีกตู้หนึ่ง เข้าใจ แต่ทีนี้ผมขี้เกียจไอ้นี่ ผมก็ไปหาไอ้ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้มันจะเป็น ยู เอส บี ครับ ยู เอส บี Audio Transmitter ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้รับสัญญาณเสียง จาก iPad ผม ผมก็เลยจะต่อยุ่งยากหน่อย ก็คือตัวนี้มันจะรับสัญญาณเสียงจากบลูทูธนะจากโทรศัพท์ หรือ iPad อย่างเงี้ย แปลงเสียงไอ้บลูทูธนะออกมาเป็นเสียงอนาล็อก เสียงหูฟังเนี่ย แล้วก็ออกมาเข้าอันนี้ งงไหม ผมก็เลยเป็นอย่างนี้ อันนี้ อันนี้เป็น power bank เฉยๆนะ อย่าไปคิดมาก อันนี้ผมเอามาทำเป็น power bank เฉยๆ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันต้องใช้ไฟ ห้า โวลต์ ส่วนตัวนี้มีแบตในตัว โอเคนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองเสียงให้ดูแล้วกัน โดยเอาไอ้นี่วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ตัวนี้ ก็กองไว้ตรงนี้ คือมันจะดังสองตู้นะครับ โอเค เรามาลองเพลงแบบตึ๊บๆกันเลยดีกว่า เนี่ย อันนี้ถ้า อันนี้คือผมเบาตัวนู้นอยู่นะ ผมเปิดแค่ตัวนี้ตู้เดียวนะ ตู้ดำ ตู้ดำอย่างเดียวนะ มันก็เลยดังเงี้ย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บหยุด แต่ว่าเสียงกลางมันจะไม่ค่อยมีใช่ไหม ถ้าผมอยากจะเพิ่มเสียงกลางก็เอาตู้นี้มาช่วย ดูนะ เป็นไง เป็นไง เราก็จะได้เสียงกลางมาช่วย ได้ทั้งกลางทั้งแหลมเลยแหละ นี่อะไรก็เอาไว้ออกสงกรานต์ได้นะครับ ไม่ฟังสบายๆ ตึบๆแน่นอน ใช่ไหม ไอ้ตู้นู้นก็ตึบไป เนี่ย ลั่นครับ ไม่ต้องกลัวใครด่าแล้วครับ ชาวบ้านเขากลับบ้านกันหมดแล้ว ผมยังไม่กลับ เดี๋ยวค่อยกลับ นี่ เดี๋ยวจะดู จะให้ดูว่าเสียงกลางมันจะช่วยประมาณไหน นี่นะ ช่วยเสียงกลาง เป็นไง ก็จะได้ประมาณนี้แหละ ลั่นครับ ดังสะใจออกงานได้สบาย
Everybody put your hands in the
เป็นไงครับ โอเคนะ ก็จะเป็นประมาณนี้กันครับ เป็นการรีวิวคลิปสั้นๆครับผม แค่นี้ก็ลั่นกันสบายๆแล้วครับ โอเคครับ เป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน แค่นี้ครับผม เป็นเพลงแล้วกันครับเป็น